เรื่องถัดไปนะครับ บอกว่าไอการประหยัดพลังงานเนี่ยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งดีแน่นอนนะครับ เป็นสิ่งดีแน่ๆนะครับ แต่ว่า มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยนะครับ ว่าเงินที่ประหยัดได้เป็นเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ เรียกว่าอะไรไม่ได้คุ้นเคยนะครับ not familiar with นะครับ ไม่ได้คุ้นเคยกับอุตสาหกรรมด้านเนี่ยคอมพิวเตอร์ Data Center อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะไม่ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยพอใจนักนะ appreciate นะครับอาจจะไม่ค่อยพอใจในแง่ของ ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาในแง่ของตัวเงิน สักเท่าไหร่นะครับ ในการลงทุน พวกนี้นะครับ อันนี้เข้าใจประมาณว่าเขาพยายามจะสื่อว่า บางทีเราเห็นว่าผลประหยัดน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่า คล้ายๆว่าอย่าไปดูถูกมันอะว่าสมมติวิเคราะห์มาแล้วมันอาจจะประหยัดแค่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวอ่านต่อก่อนนะ Data Center ที่มีขนาดเล็กๆหน่อยนะครับ เป็นแบบอาจจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยนะที่แบบทำ Data Center ทำธุรกิจ Data Center ขนาดเล็กๆหน่อยเนี่ย อาจจะเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็ เดินเครื่องเนี่ยเดินเครื่องไอเดิน อาคาร Data Center เนี่ย โดยธุรกิจแบบ แบบคนเดียวอะนะครับ individual ก็คือ เดี่ยวๆอะไรเงี้ยเนาะเป็นธุรกิจเอางี้ก็แล้วกันแบบรวมๆคืออาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆนะครับ ทำ Data Center ขนาดเล็กๆนะครับ เป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย อาจจะ ทำ Data Center ที่มัน ใช้ไฟประมาณสัก 1 เมกะวัตต์ถึง 10 เมกะวัตต์เท่านั้นนะครับ อันนี้แบบเล็กๆนะครับ สำหรับ ระดับที่เป็น Hyper Scale คือระดับใหญ่มากๆเนี่ยนะสำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มากๆเนี่ย Hyper Scale N ก็คือในฝั่งที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มากๆเนี่ย พวกอาคาร Data Center เนี่ย มักจะนะครับ ออกแบบให้ ขยายได้นะ grow โตขึ้นใช่ไหมแต่มาใช้กับ Data Center ก็ใช้แบบขยายเลยนะ ขยายแบบเป็นโมดูลโมดูลนะแบบขยายแบบเป็น modular นะเป็นโมดูลโมดูล โดย สมมุติความต้องการสูงขึ้นเราก็ขยายทีหนึ่งความต้องการสูงขึ้นเราก็ขยาย ไอ้ Data Center เราทีหนึ่ง โดยขยายเป็นล็อกๆนะเป็นโมดูลโมดูล ก็ อาจจะเป็นโมดูลแบบขยายทีหนึ่งก็ทีละ50เมกะวัตต์50เมกะวัตต์ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเนาะตอนนี้เขากำลังพูดถึงธุรกิจ 2 ระดับนะ2สเกลนะสเกลเล็กๆอาจจะอยู่แถวนี้ 1-10 เมกะวัตต์สเกลใหญ่คือประเภทแบบ เตรียมตัวรองรับการขยายตัวได้เรื่อยๆเป็นโมดูลโมดูลนะโมดูลหนึ่งก็50เมกะวัตต์ไปแล้วเนาะ5เท่า50เท่าของธุรกิจขนาดเล็กอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเขาลองมาดูว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มอาคารเนาะ campus นี่มันก็ประมาณว่าเป็นกลุ่มอาคาร ที่เป็น hyperscale นะเป็น อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยนะ ก็ตอนนี้นะมันโหมันถูกสร้างแบบทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็อาจจะไปถึงระดับ เรียกว่า1กิกะวัตต์เลยนะครับ ก็เป็นได้นะครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับพูดอีกอย่างหนึ่งนะ in other words นะครับพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในที่ดินนะ real estate นะในที่ดินขนาดเล็กๆเนี่ยนะ ในที่ดินขนาดเล็กๆเนี่ยนะโอ้มัน กินพลังงานเรียกว่าเป็นปริมาณมหาศาลนะเป็นปริมาณแบบ ไม่ได้สัดส่วนด้วยนะ disproportionate นะครับ ประมาณว่าก็แบบเมื่อกี้ที่อะไรนะที่เราอ่าน4ข้อนั้นนะเนี่ยตรงนี้นะครับ ที่ว่า เรียกว่าพื้นที่ขนาดเท่ากันเนี่ย ออฟฟิศอาจจะกินแค่ 2.5 วัตต์ต่อตารางฟุตอย่างเงี้ยแต่ว่า Data Center นี่อาจจะกินไปถึง 250 วัตต์ต่อตารางฟุตอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือเขาบอกว่าเนี่ยที่เขาใช้คำว่า disproportionate อ่ะ คือพื้นที่เล็กนิดเดียวแต่กินพลังงานมหาศาลแบบไม่ได้สัดส่วนเลยนะครับ ฉะนั้นแม้ว่าเพราะฉะนั้นนะครับ แค่เรียกว่าแค่เราปรับปรุงประสิทธิภาพเพียงเล็กน้อยเนี่ย มันก็จะมีผลประโยชน์ในลักษณะที่ ผิดสัดส่วนเหมือนกันนะครับ เนาะ ทั้งในแง่ของพลังงานที่ประหยัดได้แล้วก็ทั้งในแง่ของ อะไรอะ ค่าไฟที่จะลดลงอะ operating cost ในที่นี้ก็คือค่าไฟอะเนาะที่มันจะลดลงนะครับ ไอเดียคือประมาณว่าประหยัดเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มประสิทธิภาพเพียงนิดเดียวอะแต่ว่าผลประหยัดที่ได้มันมหาศาลอะ เพราะโดยตัวมันเองมันก็เป็นแบบ disproportionate อยู่แล้วอะเนาะ คือโดยตัวมันเองก็ที่นิดเดียวอัดแน่นด้วยอุปกรณ์ IT เนี่ย มันก็กินพลังงานสูงต่อพื้นที่หนึ่งหน่วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา ปรับปรุงประสิทธิภาพเพียงนิดเดียวแน่นอน เราก็จะได้ผลประโยชน์กลับมา ในลักษณะที่ผิดสัดส่วนคือเยอะผิดสัดส่วนเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเพิ่มประสิทธิภาพ แค่ 1%นะครับ ใน Data Center ขนาด 10 เมกะวัตต์เนี่ย นะเป็นยกตัวอย่างนะ มันก็เทียบเท่ากับ210 กิโลวัตต์อาวต่อวันเลยนะที่ประหยัดได้นะครับ คือถ้าเพิ่มประสิทธิภาพแค่ 1%สำหรับ Data Center ขนาดเล็กนะ เป็น small enterprise เนี่ยนะ 10 เมกะวัตต์เนี่ยก็ประหยัดพลังงานได้ตั้ง 240 หน่วยต่อวันแล้วนะครับ แต่ผมอะ รู้สึกว่าเขาคำนวณผิดว่ะ ตรงนี้เดี๋ยวลองคำนวณดูเล่นๆด้วยกันนะ10 เมกะวัตต์ใช่ไหม 10%ของ 10 เมกะวัตต์เอ้ย 1%ของ 10 เมกะวัตต์คือเท่าไหร่อ่ะ 1%ก็ ไอ้ 10 เมกะวัตต์นี่มันคือเท่าไหร่10,000 กิโลวัตต์ใช่ไหม ถูกไหม 10 เมกะวัตต์ก็คือ10,000 กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ 1%ก็คือเนี่ยตัดศูนย์ไป2ตัวมันก็คือ100 กิโลวัตต์อ่ะ แล้วถ้าเราใช้ไฟ100 กิโลวัตต์เป็นเวลา24 ชั่วโมงอ่ะ ใช่ไหมคูณ24 ชั่วโมงอ่ะมันก็ต้องเป็น 2,400 ไหม ถูกไหมไม่ผมไม่รู้ผมคิดถูกป่ะนะแต่ว่าทดเลขให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวแบบใครอ่านดูแล้วก็ ลองไปลองจิ้มจิ้มลองคำนวณเองดูว่าผมคำนวณถูกหรือว่าเขาคำนวณผิดนะแต่ว่าใช้ตัวเลขเขาก่อนแล้วกันนะ สมมุติว่าเนี่ยก็เหมือนหมายถึงว่าแบบโหประหยัดได้วันละ240หน่วยเลยนะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินแบบต่อปีอะนะ annually เนี่ยนะประหยัดแบบต่อปีเนี่ยนะ ประหยัดได้ตั้ง7ล้านเหรียญเนี่ยนะครับอันนี้คิดที่ค่าไฟประมาณ8เซนต์ต่อหน่วยนะครับ ถ้าเราคิดว่า หน่วยหนึ่งเอ้ยโทษถ้าคิดว่าดอลลาร์หนึ่งอะ ประมาณ35บาทอะ8เซนต์ก็เท่าไหร่อ่ะ8 3 24 8 5 40ก็2บาท80ตังค์อะนะครับ ใช่ไหมนี่ค่าไฟอเมริกานะ2บาท80นะค่าไฟบ้านเราเท่าไหร่นะครับ5บาทแล้วนะ5บาทกว่าแล้วด้วย ก็เนี่ยดูของอเมริกาก็คือเนี่ยคิดค่าไฟประมาณ2บาท80ตังค์เนี่ยโอ้ประหยัดได้ตั้ง แค่เพิ่มประสิทธิภาพ 1%เนี่ยประหยัดได้ตั้งปีละ7ล้านเหรียญนะ7ล้านเหรียญก็7 3 21 7 5 3 5ก็ เท่าไหร่24ล้านบาทเอ้ยหรือว่า240ล้านบาทต่อปีนะครับแค่ 1%เองนะแล้วก็เป็น small enterprise นะครับ10เมกะวัตต์เอง อ้าวแล้วถ้าเกิดไปดู hyper scale ล่ะโอ้ก็มหาศาลสิใช่ไหม มันสเกลก็อาจจะขยับไปเป็นแบบ700ล้านเหรียญต่อปีก็ได้นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันนะ likewise นะครับเช่นเดียวกัน site หรือว่า data center ที่มันไม่มีประสิทธิภาพนี่นะไม่ว่าจะขนาดไหนก็ตามนี่นะมันก็จะสูญเสียพลังงานในเชิงแบบผิดสัดส่วนคือเชิงแบบผิดสัดส่วนแบบมหาศาลเหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะแบบเรียกว่า เป็นความสูญเสียในเชิงการเงินในเชิงเศรษฐกิจเลยแหละนะครับ ถ้าเกิด ดูแลรักษาไม่ดีแล้วทำให้ประสิทธิภาพมันแย่ลงแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะมันอาจจะหมายถึงพลังงานแล้วก็เงินอันมหาศาลก็ได้นะครับ